พระวาจาประจำวันพุธที่ 13 ตุลาคม 2021 สัปดาห์ที่ 28 เทศกาลธรรมดา บทอ่าน จากจดหมายของนบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโรม พี่น้อง ไม่ว่าท่านจะเป็นใครก็ตาม ที่กล่าวคำพิพากษาผู้อื่น ท่านไม่มีข้อแก้ตัวใดๆเช่นเดียวกัน ท่านเองนั่นแหละที่กล่าวโทษตนเองเมื่อตัดสินผู้อื่น เพราะท่านเองที่พิพากษาก็ประพฤติตนในทำนองเดียวกัน เราตระหนักดีว่า คนที่ประพฤติตนเช่นนี้ จะถูกพิพากษาลงโทษจากพระเจ้าตามความเป็นจริง แต่เมื่อท่านตัดสินคนที่ประพฤติผิด ขณะที่ตนก็ทำเช่นเดียวกัน ท่านคิดหรือว่าจะรอดพ้นจากการพิพากษาลงโทษของพระเจ้าไปได้ หรือว่าท่านดูหมิ่นความดี ความอดกลั้น และความภาคเพียรล้นเหลือของพระเจ้า ไม่ยอมรับรู้พระทัยดีของพระเจ้า ว่ามีอยู่เพื่อนำท่านให้สำนึกผิดและกลับใจ ความดื้อดึงไม่ยอมกลับใจของท่าน มีแต่จะสะสมโทษสำหรับตนในวันพิพากษาลงโทษ เมื่อพระเจ้าทรงประกาศคำตัดสินเที่ยงธรรมของพระองค์ พระองค์จะทรงตอบสนองทุกคนตามสมควร แก่การกระทำของเขา ผู้ที่มุ่งหาสิริรุ่งโรจน์ เกียรติยศ และความเป็นอมตะ โดยยืนหยัดกระทำความดี จะได้รับชีวิตนิรันดร ส่วนผู้ที่เห็นแก่ตัว ไม่ปฏิบัติตามความจริง แต่กลับปฏิบัติตามความอธรรม จะต้องถูกลงโทษอย่างหนัก ความทุกโศกจะมาถึงมนุษย์ทุกคนที่ทำความชั่ว ถึงชาวยิวเป็นอันดับแรก แล้วจึงถึงคนต่างชาติด้วย ส่วนความรุ่งโรจน์ เกียรติยศและสันติ จะมาถึงทุกคนที่ทำความดี ถึงชาวยิวเป็นอันดับแรก แล้วจึงถึงคนต่างชาติด้วย พระเจ้าไม่ทรงลำเอียงแต่ประการใด พระวรสารบุญลูกา เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสว่า วิบัติจงเกิดแก่ท่าน บรรดาชาวฟาริสี ท่านถวาย1 ใน 10ของสาระแหน่ สมุนไพร และผักทุกชนิด แต่ละเลยความยุติธรรม และความรักต่อพระเจ้า บทบัญญัติเหล่านี้จำเป็นต้องปฏิบัติ โดยไม่ละเว้นบทบัญญัติอื่นๆ วิบัติจงเกิดแก่ท่าน บรรดาชาวฟาริสี ท่านชอบนั่งแถวหน้าในศาลาธรรม และชอบให้ผู้คนคำนับตามลานสาธารณะ วิบัติจงเกิดแก่ท่าน ท่านเป็นเหมือนหลุมศพที่มองไม่เห็น คนจะเดินเหยียบไปโดยไม่รู้ นักกฎหมายคนหนึ่งจึงทูลพระองค์ว่า พระอาจารย์ ท่านพูดเช่นนี้ ท่านก็สบประมาทพวกเราด้วย พระองค์ตรัสตอบว่า ท่านนักกฎหมายทั้งหลาย วิบัติจงเกิดแก่ท่านด้วย ท่านให้ผู้อื่นแบกสัมภาระหนักเกินกำลัง แต่ท่านไม่ยอมแม้แต่จะใช้นิ้วแตะต้องสัมภาระนั้น ข้อคิด ชาวฟาริสีเคร่งครัดในเรื่องจุกจิกเล็กน้อย ที่จะต้องถวาย1 ใน 10ของผลผลิตแก่พระวิหาร แต่กลับละเลยกฎหมายในข้อที่สำคัญกว่า คือความยุติธรรมและความรัก ความเคร่งครัดของพวกฟาริสี ได้กีดกันประชาชนให้ห่างจากพระเจ้า ดังนั้นพวกเขาจึงเป็นเหมือนหลุมศพที่มองไม่เห็น เพราะชาวยิวถือว่า ใครที่สัมผัสศพจะมีมลทิน และไม่สามารถไปนมัสการที่พระวิหารได้ ดังนั้นขอให้ความเคร่งครัดในชีวิตคริสตชนของเราไม่ได้กีดกัน แต่ทำให้เราและพี่น้องได้ใกล้ชิดกัน และใกล้ชิดกับพระเป็นเจ้ามากยิ่งขึ้น ขอบคุณหนังสือไบเบิล ไดอารี่ 2021